ช่วงเทคนิคดาวเทียม สนับสนุนโดย IdeaSat ชัดไม่กลัวฝน GMMZ แซ่บมากมาก InfoSat ชัดทุกช่องทุกพื้นที่
สวัสดีครับ กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการ Satellite to You วันนี้ถ้าจะมาคนเดียวหรือเปล่าไม่แน่ใจอ้าวคุณพนมมาแล้วครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้ครับก็กลับมาพบกันแล้ว
ไปไหนมาเนี่ย
วันนี้มาเต็มยศเลยท่านผู้ชมครับ นี่นะไม่ว่าจะเป็นกระเป๋า
ครับ
มีกระเป๋ามานี่กระเป๋า แล้วก็เสื้อ GMMZ นะฮะ วันนี้ผมมีของมาให้พี่วิชัยเยอะเลยนะฮะ
มีอะไรบ้าง
นี่เลยนะฮะ กล่อง GMMZ mini นะฮะ
GMMZ Mini
เดี๋ยวเราจะมาทำการทดสอบแล้วก็ให้พี่วิชัย แกะ
แกะ
ผ่าลากไส้
ครับ
มีอะไรบ้างข้างในเป็นยังไง
ครับ
รวมทั้งนี่เลยนะฮะด้านหลังเรานี่ก็คือหน้าจานในส่วนของ GMMZ
ครับ
นะครับ มีหมวกมีคออะไรมาครบเลยเดี๋ยววันนี้ผมจะมาทดสอบนะฮะอุปกรณ์ชุดจาน GMMZ ทั้งหมดเลย
มีหัวรับด้วย
นี่ก็เป็นหัวรับของ GMMZ
ครับ
เดี๋ยวมาทดสอบกัน
อ้าวอันนี้แจกมาด้วยเหรอ
<laughs> อันนี้คือเป็นนิตยสาร Satellite Guide ครับท่านผู้ชมครับนะฮะโดย
ครับ
เล่มล่าสุดเลยหน้าปกเป็นอย่างนี้
เล่มใหม่ล่าสุดเลย
หน้าปกเลยนะครับด้านหลังเป็นอย่างนี้
ครับ ครับ
นะครับ หนังสือ Satellite Guide อันนี้นะฮะหลายคนแฟนรายการ
ว่าไงครับ
<laughs> เข้าใจนะว่าเป็นหนังสือของรายการหรือเปล่า
ครับ ครับจริงๆ
ต้องบอกว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นของทางรายการ
ครับ
นะเป็นของพี่ชายแดนของบริษัทคัลเลอร์บาร์
ครับ ครับ
นะก็เป็น partner กันอยู่
ครับ
นะก็มีอะไรก็สอบถามไปได้ที่ทางบริษัทคัลเลอร์บาร์เลย
ครับ
นะครับเรื่องหนังสือนะซื้อยากมีคนบ่นมาซื้อที่ไหนซื้อไม่ได้เป็นสมาชิกรายปีเลยง่ายเลยเขาส่งถึงที่เลย
จัดส่งให้ถึงบ้านเลย
นี่ปกหลังล่าสุดของ
ครับ
Satellite2U เป็นอย่างนี้เลยย้ายช่องแล้วไปอยู่ที่ Cat Channel แล้ว
พบกันที่ Cat Channel นะครับ
ใช่ครับ นะตอนนี้นะฮะ มีเพื่อนสมาชิกเนี่ยได้หนังสือเนี่ยไปเยอะเลยโดยเฉพาะเป็นตัวแทนขายสินค้าของทาง GMMZ เนี่ย
มีส่งให้ทั่วประเทศเลย
GMMZ ส่งให้ถึงบ้านเลย
ครับ
นี่ก็มีการอัปโหลดขึ้น Facebook เนี่ยโดยเฉพาะถ่ายหน้าปกหลังขึ้นมาโชว์กันเยอะ
ครับ
<laughs> ก็ต้องขอขอบพระคุณนะฮะเพื่อนๆแฟนรายการด้วยนะฮะอันนี้ไปนะครับรวมทั้งเดี๋ยววันนี้นะฮะหน้าจานของ
ครับ
GMMZ นะครับ
ครับ
แรงไม่แรง เราจะมาพิสูจน์กัน
จริงหรือเปล่า
นะรวมทั้งเครื่องด้วยข้างในเป็นยังไงรับอะไรได้บ้าง
วันนี้ลมแรง
ใช่ครับผมรวมทั้งฝากประชาสัมพันธ์ตอนนี้เลยนะฮะในส่วนของคอนเสิร์ตแบบเบิร์ดเบิร์ดสำหรับใครที่ใช้กล่อง GMMZ Mini ตัวนี้รีบเก็บนี่พี่ประชารีบเก็บเลย
ดูได้ใช่ไหม
นะฮะตอนนี้นะฮะใครที่ใช้ GMM Mini ตัวนี้นะครับ
ครับ
สิทธิพิเศษเลย
เป็นไงบ้างครับ
สามารถดูคอนเสิร์ตสดๆเลยของพี่เบิร์ด
พี่เบิร์ดเบิร์ดเรานี่นะ
ค่ะนั่นแหละครับทุกครั้งเลยนะฮะที่พี่เบิร์ดออกคอนเสิร์ตมาเนี่ยจะมีการจองตั๋วตั้งแต่ราคา500 บาทถึง 5,000 บาทเนี่ย
โอ้แพงขนาดนั้นเลยเหรอ
เต็ม ตั๋วราคาแพงสุดเนี่ย 5,000 บาทเนี่ยหายากที่สุด
เหรอ
เพราะว่าอยู่ติดกับพี่เบิร์ดเลย
พิมพ์นิยมว่างั้น
พูดง่ายๆนะฮะ
โอ้โหนะครับ
เป็นคอนเสิร์ตที่หาบัตรยากมากๆนะครับทีนี้เพื่อนหรือว่าแฟนเพลงของพี่เบิร์ดเนี่ย
ครับ ได้ยินว่าเปิดกี่รอบก็เต็มทุกรอบ
ว่า เต็มทุกรอบนี่ล่าสุดนี่ก็ต้องเปิดมาวันที่30
อ๋อ
พฤศจิกายนนี้เต็มไปแล้ว
ครับ เต็มแล้ว
ทีนี้มันก็มีเสียงขอร้องมาจากแฟนๆเพลงทั่วประเทศเลยบอกว่าช่วยยกคอนเสิร์ตไปจัดที่ต่างจังหวัดได้ไหม
ครับอะ ได้ไหม
คนต่างจังหวัดเนี่ยจะได้ดูได้โหอย่างนี้จองตั๋วก็ไม่ทันคนกรุงเทพ
เออนั่นน่ะสิ ครับ
นะมาก็ลำบากทีนี้มันก็ด้วยเรื่องของการ production เนี่ยทีมงานเป็นร้อยชีวิตของทางคอนเสิร์ตเนี่ยนะที่มีการซ้อมกันเนี่ยพอเรายกเคลื่อนย้าย
ครับ
move อุปกรณ์อะไรไปเนี่ยมันลำบาก
มันไปลำบาก
นะฮะ
ครับ
ดังนั้นเลยเนี่ยฮะวันนี้ทาง GMMZ ก็เลยเอางี้ละกันสำหรับท่านใดที่ใช้อุปกรณ์หรือว่าใช้เครื่องรับ GMMZ ไม่ว่าจะเป็นกล่อง smart หรือว่ากล่องมินิ
ครับ
รับสิทธิพิเศษเลย
โอ้ยังไงครับ
ดูคอนเสิร์ตสดๆเลยเป็น real time
นั่งดูที่บ้านนี่นะ
นั่งดูที่บ้านเลย
โอ้โหท่านผู้ชมทางบ้าน้
แล วพิเศษไงรู้ไหม
ครับ
การที่เราตีตั๋วไปดูในคอนเสิร์ตใน hall นี่นะ
ครับ
บางทีเนี่ยโชคดีในตำแหน่งดีเราก็เห็นพี่เบิร์ดชัด
ครับ
เห็นขนหูเลย
ครับ
แต่บางทีเราอาจจะบัตรราคาถูกๆหน่อย
บัตร500ไปอยู่ท้ายๆมุม
<laughs> อยู่ไกลๆลิบๆเลยอาจจะเห็นตัวเท่าหัวไม้ขีด
ครับ อ๋อครับ
แต่กล่องนี้นะฮะกล่องเครื่องรับ GMMZ นะฮะมีการ zoom in zoom out ตัดตอนนู้นตัดตอนนี้
อยู่ใกล้ชิดเลยว่างั้น
แม้ก็ ใกล้ชิดเลยแม้กระทั่งเบื้องหลังนะฮะ
ครับ
เวลาพี่เบิร์ดไปเปลี่ยนชุดช่วงเปลี่ยนธีมเปลี่ยนเพลงเนี่ยนะฮะ
ครับได้ดูด้วย
เป็น real time เลยพาไปดูขั้นตอนการทำคอนเสิร์ตเบื้องหลังเป็นยังไง
โอ้โห
นี่นะฮะกล่องเครื่องรับ GMMZ นะครับคุ้มมากๆตอนนี้
อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมทางบ้านใครที่ชอบพี่เบิร์ดนะครับ
ครับ ครับ
สั่งซื้อได้เลย
นะครับ
ร้านจานดาวเทียมใกล้ๆบ้าน
คือไม่ได้มีเฉพาะพี่เบิร์ดนะคอนเสิร์ต
ครับ
GMMZ ที่จะจัดเนี่ยต่อไปเนี่ยก็จะสามารถ รับชมได้
ทุกๆคอนเสิร์ต
ใช่แล้วนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับมีคนถามด้วยนะ
ว่าอย่างนั้นนะครับ ครับ
ทำไมทุกเทปเลยพี่กับผมต้องใส่แว่นตา
เพราะว่า แดดมันแรงครับ
คือผมฮะด้วยความว่าเราเนี่ยถ่ายรายการกลางแดดกลางแจ้งนะแดดมันแรงมากๆแล้วผมเนี่ยเป็นคนแพ้แสง
ครับ ครับ
อยู่กับคอมพิวเตอร์เยอะ
เดี๋ยวนี้ผมก็เป็นแล้ว
ผมถอดแว่นตาน้ำตาไหลเลยนะฮะ
เมื่อก่อนผมก็ว่าแต่คุณพนม
ครับ
อะไรต้องใส่แว่นผมต้องใส่ตามนะครับสุดท้ายก็ต้องมาใส่เพราะว่าทนแดดไม่ไหว
คือ
รังสี UV
สายตาตอนนี้ผมด้วยความว่าผมทำงานคอมพิวเตอร์มาเยอะนะครับแล้วก็พออยู่กลางแดดแดดจ้าไม่ต้องแดดจ้ามากๆหรอกฮะอ่อนๆนี่ผมก็เริ่มน้ำตาไหลริน
ครับ ครับ ครับ
นะครับโอเคมาเข้าเรื่องเราดีกว่านะครับวันนี้อุปกรณ์ที่ผมมีให้พี่วิชัยนะครับผมจะให้พี่อันนี้หน้าจานขนาดเท่าไหร่ครับพี่วิชัย
ครับผม เมตร 50
1.50 เมตรหรือว่า 5 ฟุตนะครับ
ครับ ครับผม
คงไม่ต้องบอกว่าเป็นของยี่ห้ออะไร
ครับผม
ก็ยี่ห้อ GMZ ไง
GMZ ครับ
<laughs> แต่เป็นที่รู้กันนะครับว่าโรงงานที่ผลิตนะครับก็น่าจะนะฮะอยู่แถวนี้แหละค่ายสีแดงผมบอกว่างี้แล้วกันค่ายสีแดง
ครับผม ครับผม
นะครับผมวางตรงนี้ก่อน
ครับ
นะครับในส่วนของคอจานพี่วิชัยครับ
อันนี้มีชุดคอจาน
คอจานวันนี้เดี๋ยวเราต้องเน้นเป็นพิเศษหน่อยเพราะว่ามีเสียงลือเสียงเราอ้างมากมายเกี่ยวคอจานของค่ายนี้
ครับ ครับ
นะฮะแต่เดี๋ยวผมจะบอกเคล็ดลับให้ว่าการทำงานกับคอจานแบบนี้มันไม่ได้เรื่องยากอะไรเลย
ครับ
นะครับแล้วก็หลายคนบอกว่ามีปัญหาอย่างงู้นอย่างนี้
ครับ
นะผมบอกเลยผมทดสอบมาบางส่วนเหมือนกัน
ครับ
นะไม่งั้นผมไม่มาออกรายการหรอกครับ
ครับ
ปัญหามีจริงแต่เราสามารถแก้ได้ง่ายๆเลย
ด้วยหลักการง่ายๆ
ง่ายๆนะครับโอเคอันนี้ก็เป็นหมวกฮะฉายรายเลยแกะให้ดูหน่อยพี่พิชัยครับ
ครับ โอ้หมวกไม่ใหม่แล้วเหรอเนี่ย
ครับ
สีขาวเลยนะ
สีขาวแปลกแหวกแนวเลยนี
ครับนี่ไง่
นะครับเป็น หมวกเนี่ยตีตามคำว่า GMZ มา
ครับ
เป็นหมวกแบบ Easy Cap Lock กดเลยกดง่ายถอดง่ายไม่ต้องมานั่งไขเหมือนสมัยก่อนแล้ว
เรียบ อ๋อไม่ต้องไขน็อตละ
นี่ ไม่แตก
ไม่แตก
นี่ ไม่แตก
เป็นรอยเปล่า
เป็นรอยนิดนึงเป็นรอยสนิมที่นี่แหละ
เอาเหรอ
ผมก็เลยทำให้ดูว่ามันเป็นเขาเรียกอะไรล่ะ
เป็นพลาสติก
พลาสติก ABS
ครับ
ซึ่งมีความคงทนมากหล่นก็ไม่แตกนะผมปาเลยเนี่ยไม่แตกเลยนะฮะ
ครับ
สมัยก่อนนี่ปาอย่างนี้ไม่ได้เลยนะ
บางยี่ห้อ
เนี่ยปาอีกทีก็ได้เนี่ย <laughs> คือผมไม่ได้ ท่าน <laughs> ผู้ชมครับผมไม่ได้ต้องการจะมาทำร้ายข้าวของอะไรผมกำลังจะโทรให้เห็นศักยภาพมันว่ามันแข็งแรงจริง
เป็นไง มันทน
นะ
มันทนจริง
ทนจริงเนี่ยผมทำเงี้ยไม่เป็นไรเลย
ครับ มันไม่ใช่พลาสติก
คือกรอบๆมันสมัยก่อนนี่ยังดีอยู่เลยนะมีรอยดินนั้นผมปัดให้เขาหน่อย
ใช่ ครับ มันไม่ใช่
<laughs> เนี่ยนะฮะ
รีไซเคิล
ใช่
นะพลาสติกรีไซเคิลนี่เวลาป้องแตกเลย
ใช่ ใช่อันนี้เป็นพลาสติกคุณภาพจริงนะฮะเกรด A นะ
นะครับ ครับผม ครับอัน
โอเคอันนี้ก็คือกล่องเครื่องรับ
นี้แคนฟรี ครับ
อันนี้เป็นแขนฟีดแขนฟีดถูกเปล่าดูก่อนดิ
ครับ ถูกครับถูก
เพราะว่าเดี๋ยวมาผิดอีก
ครับ
หาสัญญาณไม่ได้เรื่องนี้สำคัญเลยฮะท่านผู้ชมครับเวลาซื้อเช็คให้ดีว่าแขนฟีดนี้เป็นของชุดจานชุดนั้นไหม
อ๋อ ถ้าติดตั้งแล้วไม่แน่ใจนะครับ
ครับ
เช็คค่า F ทับ D
ครับ
นะครับ
ว่าตรงไหม
ตัวนั้นจบครับ
โอเคพี่วิชัย
ครับ
ก่อนที่จะไปตรงนั้น
ครับ
นะครับ พี่จะทำอะไรก่อนกับมัน
ประกอบมัน
ประกอบคอจาน
ใช่ครับ
เอาเลยลุยเลยครับ
ครับผม
Satellite to you.
นี่คือปรากฏการณ์ครั้งแรกในรอบ 25 ปี ดูการถ่ายทอดสดของคอนเสิร์ตที่ทุกคนรอคอย รอบสุดท้ายของ 25 ปีแบบเบิร์ดเบิร์ดตอน วันของเรายังอยู่ สดสดพร้อมกันทั่วประเทศ ศุกร์ที่ 30 พฤศจิกายนนี้ทางช่อง GMM1 บนกล่อง GMMZ ซื้อกล่อง GMMZ วันนี้ถึง 30 พฤศจิกายน รับฟรีค่าโทร One Two Call
จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน
จานมีเป็นร้อย แล้วเราจะเลือกจานไหน ช่องมีเป็นร้อย เราจะเลือกดูอะไร ปัญหามีเป็นร้อย แล้วเราจะถามใคร อ่าน Satellite Guide ทุกเรื่องราวทั้งสาระและบันเทิง Satellite Guide นิตยสารโทรทัศน์ดาวเทียมฉบับแรกของเมืองไทย
คมชัดกว่า 200 ช่องสถานีความบันเทิง เต็มอิ่มจุใจกับกีฬาการแข่งขันทั่วทุกมุมโลก ด้วยจานไอเดียแซไอเดียแซชมฟรี ไม่มีรายเดือนไอเดียแซชัดไม่กลัวฝน
ถ้าคุณอยากรู้เรื่องทีวีดาวเทียม แบบรู้ลึกรู้จริง รายการ Satellite 2U รายการดีที่มีมากกว่าดาวเทียม ออกอากาศทุกวันพุธเวลา 20 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาทางช่อง CAT Channel 99 รู้ลึกรู้จริงทั้งทิปและเทคนิคมากมาย เกี่ยวกับระบบทีวีดาวเทียม ทุกค่ายทุกยี่ห้อ รู้ลึกก่อนใคร ที่นี่ที่เดียวกับรายการ Satellite 2U แล้วคุณจะรู้ว่าจานดาวเทียมทำอะไรได้มากกว่าที่คุณคิด
นี่คือ GMM Z Mini ที่เต็มไปด้วยความแซ่บที่คุณคาดไม่ถึง GMM Z Mini เล็กพริกขี้หนูเผ็ด
ที่ช่อง GMM1 กับ The Naked Show โทรทัศน์ 5 วันต่อ 1 สัปดาห์
งานนี้มีหนาวแน่ๆกับเรื่องชวนขนหัวลุกทุกวัน
รวมทั้งรายการอื่น ๆ อีกมากมาย ทั้งหมดนี้มีอยู่ในช่อง GMM1
พร้อม 9 ช่องเด็ดจากแกรมมี่ ได้ดูครบทุกช่องทีวีดาวเทียม อีกกว่า 220 ช่อง
พิเศษเพียง 650 บาท จาก 890 บาท ดูฟรีไม่มีรายเดือน ใช้ได้กับทุกจาน ฟรีค่าโทร One-2-Call 1,200 บาท
ชัดทุกช่อง ครบทุกพื้นที่ด้วยการรับชมโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมกับ InfoSat ที่จะเปลี่ยนการรับชมของคุณให้คมชัดขึ้นด้วยเครื่องรับสัญญาณ InfoSat รุ่น Simple Box 4 HD ผู้นำเทคโนโลยีระบบ HD รายแรกของเมืองไทยดูฟรีกว่า 200 ช่องด้วยระบบ OTA เมนูภาษาไทยใช้งานง่ายและรองรับการถ่ายทอดสดกีฬาจากช่องฟรีทีวี มั่นใจได้ในมาตรฐานอุตสาหกรรม เปลี่ยนชีวิตคุณให้คมชัดระดับ HD กับ InfoSat Simple Box 4 HD